คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy นะสำหรับวิดีโอนี้นะคะสามก็จะมาสอนวาดรูปพีชแบบละเอียดละเอียดนะคะสำหรับใครที่อยากวาดรูปพีชนะคะ ให้มีแรงเงาสวยๆเหมือนรูปน้องหมีคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาฟังอธิบายกันเลยนะคะ ก็กดไปที่แกลเลอรี่นะคะ ทุกคนแล้วก็กดเครื่องหมายบวกข้างล่างนะเพิ่มโปรเจกต์3ก็จะใช้เป็น1ต่อ1นะคะ ตรงนี้เลยเนาะเราก็จะได้หน้ากระดาษมาแล้วนะคะอันดับแรกเนี่ยเราไปตรงแปรงนะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้ marker แบบแข็งนะคะ อันนี้มีมาให้อยู่แล้ว ทีนี้ก็จะเลือกสีส้มพีชหน่อยนะ ทุกคนก็จะออกแนวแบบแดงๆส้มๆนะคะ แบบนี้เนาะเราก็มาวาดเลย ก็จะออกแนวเหมือนเป็นรูปหัวใจหน่อยๆนะคะ ประมาณนี้ค่อยๆวงนะ ใครชอบโทนไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็ใช้สีเขียวนะคะ ทุกคนกดไปที่สี แล้วก็เลือกตรงสีเขียวตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำใส่รูปของก้านพีชนะคะ แล้วก็ใส่ใบ ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มเงาให้กับพีชแล้วนะคะ ทีนี้มันจะออกกรอบเราจะกด Alpha Lock ไว้นะคะ แล้วก็เลือกตรงแปรงที่เดิมเลย แล้วก็มาใช้ตรง Airbrush สามเหลี่ยมนะ ใช้ Airbrush สามเหลี่ยมนะคะ หลังจากนี้เนี่ยก็ใช้เป็นสีขาว แล้วก็เรากด Alpha Lock ไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาระบายค่อยๆแบบนี้ มันก็จะดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ดูดสีที่เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เพิ่มความเข้มหน่อยนะ แล้วก็แตะแตะแตะนะคะ ใช้ airbrush แตะแตะนะทุกคน มันก็จะดูแบบมีมิติขึ้นมาแล้วเห็นไหมมันก็จะดูนวลแล้วนะคะ ทีนี้มันพอเราโอเคสบายใจแล้วนะคะสามก็จะเพิ่มเป็นสีขาวเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะมาวงเล็กๆตรงนี้ เพิ่มแสงเงาให้กับตัวของลูกพีชเรานะคะ เห็นไหมทุกคนมันก็จะมีแสงเงาแล้วนะคะ ทีนี้ตัวใบไม้ เราก็กดค้างสีใบไม้นะคะ แล้วก็เลือกลงมาข้างล่างนะให้มันเข้มหน่อยนะคะ แล้วก็มาใส่เงาตรงนี้ งานเรามันจะดูละมุนเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ ทุกคนรูปพีชของเราก็เสร็จแล้วนะ แล้วก็ละมุนละมุนง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะทุกคน ไปทำตามกันได้เลยนะคะ หรือใครอยากได้3ก็แจกพีชอันนี้ไว้ที่ playlist ข้างล่างนะคะ ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะ นี่นะคะ เวลาเราเซฟเป็น PNG นะ ตรงนี้มันจะใสอยู่แล้วนะคะ เห็นไหม เราก็กด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็เซฟเป็น PNG นะคะ ก็เป็นเทคนิคการวาดรูปพีชง่ายๆนะคะ ทุกคนก็มีแจกที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้3ด้วยนะคะ กดไลค์ ใครอยากให้3สอนอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ